อย่างที่บอกไปกรุงเทพมหานครกระจายจุดฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับในพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครร้อยกว่าจุดกันด้วยกันนะครับสำหรับที่สถาบันโรคผิวหนังครับอันนี้เปิดฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ได้รับเข็มวัคซีนล่าสุดเนี่ยนานเกินสามเดือนขึ้นไปครับเป็นวัคซีนรุ่นใหม่ครับโมเดอร์นาไบวาเลนต์รวมถึงวัคซีนของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกา Walk in ได้เลยนะครับที่จะเข้ารับบริการโดยไม่ต้องจองจองคิวล่วงหน้าที่ชั้น สิบเอ็ด อาคารสถาบันโรคผิวหนังจันทร์ถึงศุกร์ครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นครับส่วนอีกที่นะครับใครที่เดินห้างช้อปปิ้งแล้วเนี่ยนะครับเอ๊ะอยากจะฉีดวัคซีน boost ซะหน่อยเข็มกระตุ้น Central World ครับศูนย์การค้า Central World นั้นทางสำนักอนามัยกรุงเทพครับเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาไบวาเลนต์เช่นกันนะครับทุกศุกร์เสาร์และอาทิตย์จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะครับที่ชั้น ห้า โซนเอเทรียมสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ฉีดเข็มกระตุ้นคือเข็ม สาม ขึ้นไป Walk in ได้เลยนะครับลงทะเบียนที่จุดบริการได้ไม่มีค่าใช้จ่ายคิวสุดท้ายนะครับรับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ